สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ในตอนนี้ก็มาคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สาระที่เกี่ยวกับการเทรดแล้วก็วิธีทางในการเทรดต่อนะครับ วันนี้นะครับใน episode ที่ 23 ผมมาพูดให้ฟังในเรื่องของ Happy Trader ต่อนะครับ แต่ในตอนนี้เป็น part ที่ 2 ผมตั้งชื่อว่าการ Define Your Life แล้วก็ Design Your Strategy นะครับ เพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การพัฒนาระบบหรือการวางกลยุทธ์ในการเทรดที่แท้จริงนะครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันต้องสอดคล้องกับตัวเรา นะครับ แล้วก็เป็นวิธีทาง เป็นกระบวนการเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราใช้แล้วเนี่ย มันต้องมีความสุขด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็อยากจะสื่อให้น้องๆ หรือว่า ท่านที่ฟังเนี่ยเข้าใจนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่า ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าพอเราพูดถึงการเป็นนักเก็งกำไร หรือว่าจะเข้ามาเทรดหุ้นเทรดอนุพันธ์เทรด ทองคำเทรดค่าเงินเนี่ย เรามักจะเซต เป้าหมายหรือว่าเซตความคาดหวัง ในมุมมองของเราไว้ที่ตัวของกำไรหรือผลของเงินเป็นหลักนะครับ ซึ่งสภาวะแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร แต่มันจะกลายเป็นจุดที่ ไม่ดีหรือว่าเป็นจุดที่เป็นจุดบอดสำหรับเทรดเดอร์ในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อตอนที่เราต้องอยู่ในกระบวนการนะครับ หรืออยู่ในช่วง process ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่า ใน process หรือในกระบวนการของการเรียนรู้เนี่ย มันไม่ใช่ช่วงที่เราสามารถจะทำเงินได้ แบบที่เรียกว่ามากมายหรือรวดเร็วอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ บ่อยครั้งที่เราต้องมีกระบวนการในการลองผิดลองถูก แล้วก็ นำมาซึ่งความผิดหวังนำมาซึ่งการขาดทุนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่อย่างที่ผมพยายามจะกล่าวให้ฟังเสมอว่า มันหนีไม่พ้นนะครับ ทุกคนมันต้องเจอ แต่เรามักจะเห็นภาพในการโชว์กำไรภาพในการพูดเหมือนว่ากำไรมันได้มาง่าย เดี๋ยวซื้อตรงนี้นิดหน่อยก็ได้กำไรเป็น 50-60 เท่า ทุกอย่างมันดูเป็นง่ายหมด แต่ในความเป็นจริงพอ ถ้าท่านเข้ามาสัมผัสในตลาดหรือสัมผัสในเกมอย่างแท้จริงแล้วจะพบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายอย่างนั้นนะครับ มันมีหลายๆอย่าง แน่นอนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่สำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจว่า process ของการเป็นนักเก็งกำไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของการวางแผนในการเล่นในระยะยาว มันไม่ใช่การเล่นระยะสั้นอย่างเดียว เพราะถ้าเราเล่นระยะสั้นมันก็จะเข้าส่วนที่เรียกว่าเป็น high risk high return โอกาสที่จะหมด โอกาสจะผิดพลาดมันก็จะง่าย แล้วพอเรามาถึงจุดนั้นนะครับ จุดที่มีความเสี่ยงสูง มี volatile ของผลกำไรขาดทุนที่สูงนี่นะครับ ตรงนี้นะภาวะจิตใจเราจะมีผลมากนะครับ ความสุขมันจะหายไปหมดเลย อันนี้ผมเล่าให้ฟังได้เพราะผมเห็นจำนวนมากหลายคนนะครับ พอมีความอยากได้หรือว่าเร่งที่จะสร้างผลงานสร้างกำไรเร็วๆเนี่ย มันกลายเป็นว่าชั่วโมงในการเทรดของคุณไม่มีความสุขเลยอ่ะ คือคุณขาดทุนแล้วคุณก็ต้องทุกข์ แล้วก็อยากให้มันรีบเช้า อยากให้มันรีบตลาดเปิดใหม่เพื่อมาแก้ตัว หรือบางคนขาดทุนจาก TFEX ตกกลางคืนก็ไปนั่งเทรด Forex เพื่อหาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันไม่มีความสุข ผมพูดเรื่องนี้บ่อยเพราะผมมองว่าการเป็นนักเก็งกำไรการเป็นเทรดเดอร์มันก็เหมือนอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับหรือว่าเหมือน งานงานหนึ่งครับ ถ้าคนทำแล้วไม่มีความสุขอะครับมันก็ไม่ค่อย work หรอกครับต่อให้มันจะมีวิธีการที่มันสร้างอะไรได้มากมายสร้างเงินสร้างทองได้มากมายมันก็ไม่ work บางทีเราไปมองคนอื่นว่าเขาทำแบบนี้แล้วมันดีเราไปทำตามถ้ามันไม่ใช่เรามันก็ไม่มีความสุขอะครับนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดีไซน์ก่อนว่าเราจะวางแผนชีวิตยังไงแล้วเราอยากจะมีความคาดหวังต่อ ชีวิตเรายังไงเพื่อจะได้ออกแบบกลยุทธ์ออกแบบภาพของการเป็นนักเก็งกำไรที่มันเหมาะสมกับชีวิตของเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วเป็นบทเรียนที่ผมเรียนรู้มาจากตัวเองแล้วก็เรียนรู้มาจากคนรอบข้างที่ผมสัมผัสหรือมองเห็นนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวครับว่าเป้าหมายของการเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยก็เหมือนพยายามต้องสร้างตัวเองให้ ได้ตื่นขึ้นมาทำหรือได้ลงมือทำแล้วมันมีความสุขนะครับ คงไม่ใช่บอกว่าเราไปนั่งฟังคนนู้นคนนี้ไปเชื่อตามเขาแล้วอยากจะไปทำเหมือนเขาสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรามันก็ไม่มีความสุข คือผมไม่ได้บอกว่าวิธีที่ถ่ายทอดที่นำเสนอที่ปลูกฝังกันมันไม่ดีไม่ใช่หรอกครับมันอาจจะดีแต่มันอาจจะไม่ใช่เหมาะกับตัวเราดังนั้นเราต้องมองตัวเราเป็นหลักนะครับไม่ใช่ไปมองจากสิ่งภายนอกเป็นหลัก นะครับแล้วเมื่อเรามองตัวเราเป็นหลักเนี่ยแปลว่าเรามีเวลามี ความสามารถในการรับฟังตัวตนที่แท้จริงเราได้มันทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่าง เราจะสร้างความสำเร็จในความระยะยาวและยั่งยืนได้มากขึ้นนะครับ ภาพที่ผมเอาภาพมาให้ดูก่อนนะ ผมอยากให้พวกเราหรือว่าน้องๆที่นั่งฟังผมพูดนะครับลองจินตนาการตามนะว่าคุณอยากจะเป็นเทรดเดอร์แบบไหนนะครับคือผมคงไม่ได้พูดในตอนนี้นะครับตอนนี้มันอาจจะง่ายเกินไปอาจจะขอให้พวกเราจินตนาการไปสัก5ปีถึง10ปีก็ได้เอาง่ายๆก่อนนะเอา5ปีก็ได้นะครับ ลองจินตนาการนะครับปัจจุบันนะครับจินตนาการภาพตัวเองใน5ปีนะครับว่าเราอยากจะเป็นเทรดเดอร์แบบไหนนะครับอันนี้เป็นภาพแรกนะครับผมก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็เอา copy มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับภาพแรกเนี่ยเป็น Freedom Trader นะครับ อยากจะเป็น Freedom Trader ไหมอยู่กับบ้านเป็น Home Office นั่งเทรด นะครับด้วยเงินตัวเองเงินครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่ว่าอิสระเป็น Freedom Trader นะครับนี่แบบแรกนะครับ เดี๋ยวน้องๆที่นั่งฟังผมพูดอยู่ลองจินตนาการตามนะครับจินตนาการตามนะว่า5ปีคุณอยากเป็นแบบไหนนะครับ มาดูแบบที่2บ้างนะครับ อันนี้ดูดีขึ้นมาหน่อยโหหลายคนแบบอยากเป็นมากนะครับก็ เป็น Prop Trade นะครับเป็น Prop Trader เป็น Hedge Fund Trader เป็นเทรดเดอร์ที่ทำงานให้กับบริษัทนะครับทำงานให้กับกองทุนนะครับก็เป็นภาพหนึ่งลองจินตนาการดูนะครับว่าเราใน5ปีอยากเป็นแบบนี้ไหมนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมกับเพื่อนๆกับผู้ร่วมงานหลายๆคนมีจอคอมพิวเตอร์เยอะๆนะครับทำงาน เทรด position ที่ใหญ่ใช้เงินของบริษัทนะครับมีเงินเดือนด้วยนะครับแล้วก็มีโบนัสแล้วก็ต้องเข้าทำงาน เป็นเวลานะครับ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ ทุกวิธีทางดีหมดนะเพียงแต่ว่าผมจะสอนให้พวกเรา visualization หรือว่าพยายามจินตนาการภาพตัวเองก่อนว่าอีก 5 ปีเราอยากจะเป็นตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวกระบวนการในการฝึกฝนกระบวนการในการเรียนรู้เนี่ย มันจะต้องมีความแตกต่าง มีความพิเศษที่จำแนกออกไปนะครับ จะไปทำเหมือนกันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ภาพ 5 ปีเนี่ย พวกเราต้องชัดเจนว่าเราจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วเราจะได้มั่นคงในตัวเรานะครับ เอาไว้รูปนึงนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น Prop Trader เหมือนกันนะครับ อันนี้ตัดมาเป็น Prop Trader ของที่ Wall Street นะครับ จะเห็นว่าก็นั่งทำงานเป็นกลุ่มนะครับเทรดเป็นทีมช่วยกันล่าเหยื่อเป็นกลุ่มนะครับ ชอบแบบนี้ไหมครับ ชอบแบบนี้ก็ลองจินตนาการว่า5ปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเป็นแบบนี้ เราจะต้องมีเป้าหมายที่จะเข้าไปทำในบริษัทดังๆ ใน Prop Trade โต๊ะเทรดที่มันมีชื่อเสียงให้ได้นะครับ ก็ตั้งเป้าไปเลยครับ อย่าไปตั้งใกล้ๆ ตั้งไกลๆไปเลยนะครับ อาจจะไปบอกเดี๋ยวจะเข้าไปทำ JP Morgan ไปเข้าไปทำ Goldman Sachs อะไรก็ว่าไป เพียงแต่ว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ แล้วก็พยายามไปให้ถึงนะครับ อย่างที่เรียนนะครับ เอา 5 ปีก่อนนะสั้นๆนะครับ อีกแบบนึงนะครับ หลายคนนี่เป็นแบบนี้เยอะนะ ผมเจอหลายๆท่านเป็นแบบนี้เยอะ คือเป็น part time trader นะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นstay home trader แต่เป็น part time เพราะว่าภาพนี้จะเห็นมีลูกน้อยด้วยใช่ไหมครับ คือพออายุอยู่หนึ่งคุณอาจจะมีครอบครัว คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะออกมาจากงานประจำมาเทรดแล้วก็ใช้เวลากับลูก ใช้เวลาในกับครอบครัวในการเลี้ยงลูก ซึ่งอย่าไปคิดว่าเรื่องนี้ไม่ดีนะครับนี่เป็นเรื่องที่เรียกว่ายอมรับมากในต่างประเทศ คุณจะพบว่าเทรดเดอร์เก่งๆหลายท่านนะที่ มีชื่อเสียงหรือว่าให้คอมเมนต์ให้สัมภาษณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่จำนวนไม่น้อยนะเป็น stay home trader ที่เลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน หรือว่าใช้เวลากับครอบครัว แล้วก็ใช้เวลาบางส่วนในชีวิตในการเทรดนะครับ แต่มีฝีมือมีความสามารถนะ ซึ่งผมจะบอกว่าภาพนี้จะเล่าให้ฟังว่า มันคือชีวิตที่สำหรับผมนะครับ ผมมองว่าเป็นชีวิตที่โอเคนะ เพราะว่าคุณสามารถจะสร้างผลตอบแทนสร้าง กำไรสร้างรายได้ที่ต่อเนื่องด้วย แล้วคุณก็มีเวลากับครอบครัวด้วย คุณมีเวลาให้กับลูกให้กับครอบครัว ผมว่ามันก็เป็น balance life ที่มันโอเคอ่ะไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบ อิงไปด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป แล้วก็ชีวิตมันก็ เรียนตามตรงนะ ผมเจอคนแบบนี้เยอะมากนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น daddy trader หรือเป็นคุณพ่อมือใหม่เทรดเดอร์เนี่ยนะเพื่อนๆหลายคนก็เหมือนกันนะครับ คือเป็นเทรดเดอร์แล้วก็แบบพอมีครอบครัวมีลูกก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลากับคุณลูกกับครอบครัวหรือดูแลลูกแล้วก็เทรดเดอร์เทรดไปด้วยเลยครับ ก็มีเยอะแล้วเขาก็มีความสุขนะครับ นี่ก็จะเล่าให้ฟังว่าลองดูว่าอีก 5 ปีเราจะคิดอย่างนี้ไหมบางคนอาจจะแต่งงานแล้ว 5 ปีอาจจะมีแผนว่าอยากจะมีครอบครัวอยากมีลูก หรือบางคนมีครอบครัวแล้วแทนที่ต้องมาเอาเวลามานั่งโห ทำนู่นทำนี่มานั่งเทรดงกๆทั้งวันทั้งคืนก็อาจจะให้เวลากับครอบครัวเพิ่มขึ้น ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำได้เช่นกันนะครับ ก็เป็น part time trader หรือเป็น stay home trader นะครับ ก็ไม่ใช่แค่แต่คุณผู้ชายนะครับในปัจจุบันเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็เป็นเทรดเดอร์ที่เก่งนะครับดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยเป็น housewife trader หรือเป็นแม่บ้านเทรดเดอร์เนี่ยมีเวลาช่วงว่างตอนคุณลูกไปทำงาน ไปขออภัยคุณเวลาคุณลูกไปโรงเรียนหรือว่าเวลาที่ไม่มีอะไรต้องทำเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับทำงานบ้านเสร็จแล้วก็อาจจะมาเทรดนะครับเป็นคุณแม่บ้านเทรดเดอร์หรือเป็น housewife trader ซึ่ง housewife trader หรือเป็นแม่บ้านเทรดเดอร์เนี่ยก็มีเวลาบางส่วนแล้วก็ใช้เวลาบางส่วนให้มีประสิทธิภาพในการเทรดก็เลือกกลยุทธ์ที่เป็นสไตล์กลางสไตล์ยาวแล้วก็เทรดให้มันเหมาะสมก็ได้เช่นกัน นะคือผมเอาภาพพวกนี้มาเล่าให้ฟังเพราะอยากจะบอกว่าการบ้านแรกหรือว่า step แรกที่พวกเรานั่งฟังผมพูดเนี่ยอยากให้ทำอันนึงคือลอง visualization ก่อนว่า อีก5ปีเนี่ยนะครับเราจะเป็นยังไงอีก5ปีนะครับนั้นถ้าเรามีภาพตรงนี้ที่ชัดเจนเนี่ย มันก็เหมือนเรามีเป้าหมายครับเหมือนมีเป้าหมายนะครับมันก็ได้รู้ว่าเราจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายตรงนี้บางทีเราก็มั่ว บางทีเรามองเห็นคนอื่นเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราอยากจะเป็นอย่างเขาแต่ความจริงมันไม่ใช่ชีวิตเรานะครับบางคนบอกโหอยากจะเป็นแบบ ต้องฝึกหนักต้องเทรดแบบนั่ง day trade ทั้งวันแต่ชีวิตคุณอาจจะมีครอบครัวคุณมีภาระเรื่องครอบครัวมีลูก คุณอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไปความสุขคุณอาจจะไม่ใช่อยู่ที่การเอาชนะตัวเองในการสร้างเงินแต่คุณอาจจะต้องการอะไรแค่บางส่วนเพื่อเลี้ยงครอบครัวเพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก็ได้ มันไม่มีสิ่งที่บอกว่าผิดหรือถูกนะครับบางคนแต่งงานแล้วเนี่ยผมเห็นหลายท่านเนี่ยเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน ทัศนคติหรือว่าเป้าหมายหรือ challenge ในชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปเลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายใหม่เพราะว่าเขาตั้งใจทำครอบครัวให้ดีตั้งใจทำชีวิตให้มีความสุขซึ่งมันก็เป็นไปได้ส่วนการเทรดก็เป็นงานที่ support ชีวิตหรือ support งานหลักไปก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าคุณมีครอบครัวโหมีเวลาต้องดูแลลูกแต่กลับต้องเอาเวลาตรงนั้นมานั่งเฝ้าหน้าจอโหมานั่ง ฟังมานั่งอ่านหนังสือนั่งเฝ้าหน้าจอนั่งเทรดทั้งวันทั้งคืนบางทีมันก็ไม่ได้ความสุขชีวิตคุณก็ไม่เกิดเพราะว่า คุณต้องเสียเวลานะครับแล้วอย่างที่บอกครับว่าคือถ้าใครมีครอบครัวจะเข้าใจนะว่าเวลาอยู่กับครอบครัวมีคุณค่านะครับ ลูกเนี่ยนะครับหรือว่าเด็กเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะฮะช่วงวัย5ขวบถึง10ขวบมันผ่านไปเร็วนะฮะคือถ้าคุณไม่มีเวลาให้เขาในช่วงนั้นหรือว่าเวลาช่วงนั้นเสียไปมันก็เหมือนเราก็เสียสภาวะไปเสียโอกาสไป พอลูกเข้าสู่วัยรุ่นหรือว่าเข้าสู่วัยที่เรียกว่ามีเพื่อนมีฝูงคุณก็จะขาดโมเมนต์ตรงนั้นไปซึ่งไม่แน่ใจว่า เงินทองที่ได้มาจำนวนมากมันคุ้มค่าการเสียตรงนี้ไปหรือเปล่านะครับอันนี้ผมฟังก็พูดมาอีกทีนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเป้าหมายชีวิตเรามีหลายแบบออกแบบได้ครับคิดไปล่วงหน้านะอย่าไปลอกตามคนอื่นไม่ใช่ว่าโหเราต้องมาแบบ ต้องมาโหต้อง day trader ต้องมานั่งเทรดทั้งวันทั้งคืนต้องมานั่ง scalping อย่างเดียวไม่ใช่ครับ การเป็นเทรดเดอร์มันมีหลายรูปแบบมีหลายกลยุทธ์เราเลือกให้เหมาะได้เราสามารถจะเทรดระยะยาวระยะกลางนะครับหรือว่าจะเทรดระยะสั้นก็ได้ เพียงแต่ว่า กลยุทธ์ทั้งมวลทั้งหลายทั้งมวลหรือว่า ภาพของการใช้กลยุทธ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันต้องสอดคล้องกับเป้าหมายเรา นะครับนั้น step แรกที่อยากให้ทำคือวางแผนเป้าหมาย5ปีให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าเราวางได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกกลยุทธ์ในการเทรดที่เหมาะสมกับตัวเราได้ง่ายนะครับ อย่างบางท่านเนี่ยบอกว่าไม่ชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ต้องการจะมานั่งหน้าจอเฝ้าหน้าจอตลอด อยากมีความสนใจทางด้านอื่นที่ไปทำนะคุณอาจจะเป็น part time trader ก็ได้นะนี่ผมเจอหลายคนแล้วเป็นนี้เช่นกันนะครับ รู้จักอยู่ 4-5 คนเลยนะ รุ่นน้องที่ชอบท่องเที่ยวนะครับเขาก็บอกว่าเขาอยากจะถ่ายรูป แล้วก็ท่องเที่ยว แต่อย่างที่บอกคือการถ่ายรูปท่องเที่ยวมันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ที่เพียงพอ เขาก็ใช้เวลาใน 2-3 ปีแรกเนี่ยหลังจบมหาลัยมาเรียนเรื่องการเทรดเดอร์นะครับก็มาฝึกเป็นเทรดเดอร์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเขาก็บอกว่าเขาต้องการจะเป็น part time trader เขาก็จะเลือกกลยุทธ์เลือกแผนชีวิตให้เหมาะกับเป้าหมาย 5 ปีเขาเพราะเขารู้แล้วว่า 5 ปีเขาเนี่ยเขาคงไม่มานั่งจดจ่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นั่งอุดอู้อยู่กับการต้องมานั่งฝืนบังคับตัวเองให้เทรดทั้งวันทั้งคืนเขาไม่ต้องการอย่างนั้น เขาต้องการจะไปเจอโลกกว้าง ต้องการจะเดินทาง แต่อย่างที่บอกครับเขามีความรักความท้าทายเขายังต้องการรายได้ที่เสริม แล้วการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่น flexible ในช่างในเรื่องของการวางแผนเวลา ใช่ไหมครับเพราะเราไม่ต้องมีลูกค้านี่ฮะเราเทรดได้เท่าไหร่นั่นก็คือเงินที่เราได้มาเหมือนการทำธุรกิจ เช่นเดียวกันเราเลือกเวลาได้ เราอยากจะเทรดเวลานี้ช่วงนี้ช่วงนี้ ในกรณีที่เราเทรดในตลาดที่มันเปิด 24 ชั่วโมงนะครับเราก็เลือกเวลาเทรดได้ หรือถ้าเราเทรดตลาดในประเทศเราก็สามารถเลือกได้ว่าช่วงไหนที่เราจะเทรดหรือไม่เทรด เช่นบางคนตั้งเป้าหมายว่าสัปดาห์หนึ่งต้องการแค่ 2,000 บาท นะผมก็เป็นนะฮะผมไม่มานั่งเทรดทั้งวันเหมือนกันเพื่อผมตั้งเป้าไว้สัปดาห์หนึ่งผมต้องการให้ได้แค่ 5,000 บาท ผมเทรดได้ 5,000 บาทในวันเดียวเนี่ยแปลว่าอะไรทราบไหมครับ แปลว่าอีก 4 วันผมกำไรเวลานะ คือตรงนี้คนคิดไม่ออกหรือคนคิดไม่ถึงเยอะนะแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าพยายามใช้แนวคิดอย่างเงี้ยคุณจะมีความสุขในชีวิต เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งถูกจดจ่อผมเองเนี่ยมีกิจกรรมทำเยอะ มีอยู่ช่วงหนึ่งในใหญ่ช่วงนี้ผมทำกิจกรรมที่เป็น NGO ด้วยไปช่วยงานบริษัทเพื่อนที่เป็น NGO ดังนั้นเนี่ยผมต้องใช้เวลาในการลองทำอะไรหลายอย่าง ผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่ง fix ตัวเองว่าต้องเทรดทั้งวันทั้งคืน เช่นผมตั้งเป้าว่าใน1 week เนี่ยผมต้องการ 5,000 บาท ผมบอก 5,000 บาทเนี่ยพอแล้วในการเลี้ยงชีพผม ผมอาจจะเทรด TFEX ใช่ไหมครับ อาจจะเทรด TFEX วันเดียวเนี่ยนะครับสมมติถ้าโอกาสที่ดีเนี่ย1วัน1 day เนี่ย ผมได้แล้วนะครับ 5,000 บาทนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทั้งสัปดาห์ผมได้ 5,000 บาทสบายๆแล้ว แต่ผมอะไรครับ ผมกำไรนี่ไง4วันทำการนะครับ อันนี้คือกำไร ผมเอากำไร 4 วันทำการหรือ time value นี่ไปใช้ทำอย่างอื่นได้ไหมฮะ ได้ใช่ไหม ผมเอาไปทำอะไรที่ผมต้องการจะทำ ทำกิจกรรมที่อยากทำ ทำงานอื่นๆ หรือว่าใช้เวลาในการ enjoy ชีวิตได้อีก คือเวลาบนโลกของคนมันมีน้อยนะครับ คือต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เคยผ่านอะไรมาเยอะพอสมควร เคยเจอช่วงที่มันดี ช่วงที่มันแย่มาเยอะแล้วนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าเวลามีค่านะครับ คือถ้าคุณเคยมีจุดเปลี่ยนของชีวิต หรือคุณเคยผ่านจุดวิกฤตเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่า บางทีเนี่ยชีวิตของคนเราไม่ได้มีเวลา เป็น infinity หรือยาวจนหมดหรอกนะครับ เราอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ ดังนั้นเวลามันมีค่าครับ ที่พูดให้ฟังนี้เพราะว่าเราอย่าไปคิดว่าเรามีเวลาเหลือเยอะในการใช้เวลาบนโลกนี้ให้มันเต็มประโยชน์ที่สุดมีความสุขที่สุดเนี่ยมันเป็น key สำคัญที่จะทำให้เราไปสู่จุดที่ว่ามีความสุข นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันคืองานที่ไป support ชีวิตของเรา ผมไว้นะครับ ผมอยากจะสอนเรื่องนี้นะครับสำคัญนะคือเทรดเดอร์เนี่ยพยายามสร้างมันเป็น activity เนี่ยนะฮะ ที่มันมา support ชีวิตของเรานะครับ แล้วมันจะทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าเกิดเราพยายามจะเอาการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเพื่อ มาทำอะไรบางอย่างที่มัน over เกินไปมาเบียดเบียนชีวิตตัวเราโอ้โหต้องเคร่งเครียดทั้งวันทั้งคืน ตลาดปิดก็ต้องหมกมุ่นกับผลการเทรดกลางคืนก็นอนได้ไม่กี่ชั่วโมงเช้าต้องตื่นมานั่งเทรดทำอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนคุณจะไม่มีความสุขครับ แล้วคุณก็จะสุดท้ายร่างกายมันก็จะเครียดแล้วก็จะมีแต่ความทุกข์นะครับฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าพยายามวางแผนดีๆ แล้วดูว่าเราอยากจะเป็นอะไร บางคนอยากจะเป็น part time trader อยากจะท่องเที่ยว อยากจะทำอย่างอื่นก็ดีไซน์ออกแบบชีวิตตัวเองไว้ ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ออกแบบ กลยุทธ์ที่จะใช้ในการเทรดให้เหมาะสมนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับไปสู่จุดที่เรียกว่าสมความตั้งใจสมความหรือเป้าหมายได้แต่เช่นเดียวกันถ้าบางคนบอกอยากจะแบบซีเรียสมากอยากจะสร้างชื่อในโลกนี้นะอยากจะเก่งจริงๆนะฮะไม่ใช่สร้างชื่อแบบมานั่งการตลาดหลอกตัวเอง ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือสร้างชื่อจริงๆคือเก่งแบบ แถวหน้าของเอเชีย แถวหน้าของโลกเนี้ยมันก็ได้เช่นกัน แต่คุณก็ต้องทำในรูปแบบที่เรียกว่าต้อง ทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถทำแบบที่เรียกว่าทุกเวลาในชีวิตคุณก็ต้องทุ่มให้ตรงนั้น ซึ่งมันก็เป็นทางที่สำเร็จได้ทางที่ดีนะครับ ไม่ใช่บอกว่าไม่ดีเพียงแต่ว่ามันต้องมีความสุขด้วยในการทำต้องมี passion มีความรักในการทำด้วย แต่ถ้าคุณไม่ได้มองว่าตรงนั้นเป็นโฟกัสของชีวิต อย่าพยายามไปฝืนตัวเองครับ อย่าพยายามต้องฝืนตัวเองเพื่อโหต้องเข้าไปนั่งทำงานใน prop trade ดังๆโหต้องมีชื่อเสียงเท่นะได้ทำงาน prop trade นี้เพราะสุดท้ายคุณก็เป็นแค่กลจักรคนหนึ่งของระบบนะครับ คือแน่นอนมันอาจจะดีในกรณีที่คุณทุ่มเวลาทุ่มสุขภาพ ทุ่มแรงงานไป คุณอาจจะได้ผลตอบแทนได้กำไร ได้เงินเดือนหลายแสนหลายหมื่นแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือการแลกมานะครับ ซึ่งเวลาเรามีค่านะครับ เราอย่าไปคิดว่าไม่มีค่าพูดตรงๆปัจจุบันเนี่ยผมนั่งอ่านหนังสือบางเล่มหรือผมนั่งดูวิดีโอบางเล่มหรือดูหนังบางเรื่องเนี่ย เสียไป2ชั่วโมงเลยถ้ามันไร้สาระมีแต่แบบเรื่องที่แบบโอ้โหไม่ได้เรื่องได้ราวผมก็รู้สึกเสียดายชีวิตเสียดายเวลาตัวเอง เพราะผมมองเวลาเนี่ยเป็น time value นะครับบางทีผมไปนั่งดูหนังเนี่ย2ชั่วโมง3ชั่วโมงโอ้โหไม่สนุกเลยไม่ได้เรื่องเลย มีแต่คนมาอะไรเงี้ยมาสนทนามาบ่นๆไม่ได้มีความสนุกความมันมันก็เสียดายเวลาเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นเนี่ยพยายามจัด หรือมองทุกอย่างในโลกนี้ให้มันเป็นเรื่องของ time value เนี่ยมันจะทำให้เราใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แล้วอย่าลืมครับว่าพยายามมองภาพตัวเองใน 5 ปีให้ได้นะครับ ว่าเรามีเป้าหมายยังไงนะแล้วทุกเป้าหมายที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นprofessional trader freedom trader part time trader housewife trader เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ แต่ถ้าเราวางแผนได้ดีเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ในระยะยาว แต่ถ้าเราไม่มีการวางแผนไปล่วงหน้า เราไม่มีการคิดไว้ล่วงหน้าเราหลงลืมไป เช่น เราเห็นคนนั้นทำมาก เราก็อยากไปทำมากตามเขา แต่มันไม่ใช่ชีวิตเราสุดท้ายมันก็ไประยะยาวไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากลยุทธ์หาเส้นทางหาวิธีการที่เหมาะสมนะครับ แต่ละรูปแบบนะครับ กลยุทธ์นะ strategy ที่ใช้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ผมพูดให้ฟังในระยะง่ายๆก็ได้นะครับ เช่นกลยุทธ์ที่ประเภทที่เรียกว่าเป็นการเทรดที่เรียกว่าเป็นระยะสั้นนะครับ หรือว่าเป็นช่วงที่มันเป็นintensive มากๆนะครับนะ เช่นพวกที่เป็น scalping เป็น day trading นะครับ หรือว่ากลยุทธ์ประเภทที่เป็นระยะกลางใช้ว่าระยะกลางแล้วกันนะครับ เช่นอาจจะเล่นเป็นรอบ เป็นโมเมนตัม เป็น swing trading เป็น trend following หรือบางท่านเนี่ยเทรดระยะ ยาวเลยนะฮะระยะยาวเลยเทรดเป็นช่วงเดือนเป็นช่วงรอบ สัปดาห์เลย ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ดีนะ แล้วประสบความสำเร็จก็มีนะ หลายๆคนผมเห็นที่รู้จักเนี่ยเป็นเซียนสาย Turtle System Trend Following นะครับ เขาก็เทรดระยะยาวแล้วก็ รู้จักหลายท่านนี่ก็ประสบความสำเร็จมีพอร์ตใหญ่โตได้จากการเทรดนั้นทุกกลยุทธ์มันดีหมดนะฮะเพียงแต่ว่ามันต้องมา support ชีวิตตัวเรา ก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกว่าเราเลือกกลยุทธ์เลือกวิถีทางในการเทรดมันเหมาะกับตัวเราหรือยัง ไม่ใช่เราไปบอกว่าวิธีนี้มันดีโอ้โหเห็นเขาเทรดกิจกันดีจังอยากไปเทรดตาม แต่เราไม่เข้าใจจุดอ่อน ไม่เข้าใจวิธีการใช้มันไม่เหมาะกับสไตล์เรามันก็ไม่ใช่นะหรือบางคนเห็นก็ไปเทรด scalping โอ้ดีจังอยากจะไปนั่งเทรด scalping ทีๆนั่งจ้องหน้าจอ แน่นอนมันอาจจะได้กำไรอาจจะดี แต่มันเหมาะกับเราหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยการตั้งคำถามตรงนี้นะครับ คือการให้เวลากับตัวเองเนี่ย แล้วหาคำตอบตรงนี้ให้ได้เนี่ย จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการเป็นเทรดเดอร์นะ เพราะว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยนะครับบอกแล้วว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวหรอกคุณเทรดแล้วคุณต้องมีความสุขด้วยในทุกวัน ผมไม่รู้ว่ามาตรฐานวัดความสุขแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผมในความสุขเนี่ยไม่ใช่การที่ต้องเอาเวลาไปทำอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ได้ return ในแง่ของการพัฒนาในแง่ของการสร้าง มูลค่าบางอย่างกับชีวิต นะครับ ดังนั้นถ้าต้องเสียเวลาไปในกับสิ่งที่มันไม่ได้มีประโยชน์ หรือเสียเวลาไปกับการหลงทางหลงทิศหรือว่าต้องจมปลักอยู่กับความเครียดจมปลักอยู่ความกดดันโหเครียดริ้วรอยเต็มหน้าหัวล้าน สุขภาพไม่ดีมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ตอบโจทย์ดังนั้นถ้าเป็นเทรดเดอร์แล้วคุณรู้สึกอย่างนั้นนะฮะเป็นเทรดเดอร์แล้วรู้สึกเครียดเป็นเทรดเดอร์แล้วรู้สึกกังวลวิตกกังวลต้องมาคิดเรื่องเงิน หรือว่ารู้สึกว่าเรากำลังถูกด้านมืดหรือ dark side ครอบงำนะฮะสุขภาพเริ่มไม่ดีศีรษะเริ่มล้านนอนไม่หลับ หน้าเหี่ยวย่นมีความเครียดแยกไม่ออกบางคนนี่แยกไม่ออกนะเลิกแล้วก็หมกมุ่นโหคิดแต่เรื่องหุ้นเรื่องกราฟเรื่องทองคำไม่มีเวลา enjoy ชีวิตไม่มีเวลา enjoy อาหาร enjoy หนัง enjoy กับครอบครัวมันก็ไม่ใช่นะผมอยากพูดให้ฟังเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้คุณทำแล้วโหมีชื่อเสียงยอมรับมีคนมาติดตามเป็นร้อยเป็นพันมีเงินมีทองแต่ไม่มีความสุขเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นไงครับกินข้าวแล้วข้าวติดคอตาย คุณอาจจะฟุบหายไปจากโลกนี้เลยโดยที่คุณไม่ได้มีเวลาในการ enjoy ชีวิต ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะพบว่า มันอาจจะเมื่อมองย้อนกลับมาอาจจะพบว่าเงินทองมากมายอาจจะแลก ในสิ่งนั้นไปไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับในตอนนี้นะ Happy Trader นะครับตอนที่2ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับอยากจะบอกว่าอยากจะมีความสุขเราออกแบบได้ครับคิดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเราอยากจะเป็นยังไงในอนาคตแล้ววางแผนแล้วสร้าง กระบวนการสร้างวิธีการที่จะไปถึงตรงนั้นแต่ย้ำครับว่าเราต้องมีรูปแบบที่เป็นของตัวเองมีเป้าหมายที่เป็นของตัวเองแล้วสร้างเส้นทางเดินที่เป็นของตัวเองให้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปลอกเลียนแบบคนอื่นหรือไปทำอย่างคนอื่นแต่เช่นเดียวกันทุกคนมีเป้าหมายแตกต่างกันทุกคนมีวิธีการแตกต่างกันอย่าไปดูถูกวิธีการเขาอย่าไปดูถูกว่าคนนั้นไม่เก่งคนนี้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เพราะทุกวิธีทางเนี่ยนะครับมันมีคนประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นและทุกวิธีทางมันมีคนที่มุ่งมั่นทำจริงแล้ว พัฒนาตัวเองไปถึงจุดสุดยอดได้ทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยเราเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลเนี่ยครับพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนะครับอย่าไปดูถูกคนอื่นนะครับอย่าไปคิดว่าโอ้โหมีคนมาชื่นชมเราเก่งจังดูถูกคนอื่นได้ว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ได้อย่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าคุณจะไม่มีความสุขในการเป็นเทรดเดอร์เช่นกันสุดท้ายแล้วการมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับบนโลกนี้นะฮะคือเดี๋ยวจริงๆเนี่ยอยากจะยกปรัชญาอันนึงให้ฟัง มีหนังสือเล่มเขียนเรื่องพวกนี้ดีนะครับนะผมชอบหนังสือเล่มนึงเนี่ยที่เขียนนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนี่ยจะเป็นของที่ชื่อว่ากองดิดนะครับเป็นปรัชญานิยายคลาสสิกของวอลแตร์นะครับ เขาพูดถึงเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งที่พยายามตั้งคำถามว่าโลกใบนี้นะครับจริงแล้วมันมีด้านที่ดี งามหรือมีด้านที่เลวร้ายมากแค่ไหนแล้วเขาเองก็ใช้เวลาในการหมกมุ่นในการหาคำตอบนะครับแทนที่จะใช้เวลากับชีวิตไม่เขาหมกมุ่นในการหาคำตอบพยายามจะ หาคำตอบให้ได้แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ต่างๆนานามากมายจนสุดท้ายวันวันหนึ่งเนี่ยครับ เขาถึงมาค้นพบว่าจริงๆแล้วคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับคนอื่นไม่ได้อยู่ว่าโลกมันจะดีหรือโลกมันจะเลวคนอื่นจะดีกับเราคนอื่นจะเลวกับเราแต่มันอยู่ที่ตัวของเรานะครับที่ลงมือทำตัวของเราที่เลือกที่จะสร้างการลงมือทำนะครับโดยเฉพาะการทำงานทำกิจกรรมการใช้ชีวิตที่มันตอบสนองต่อตัวเราตอบสนองต่อชีวิตของเราแค่นั้นเนี่ยโลกเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นมาหรือว่ามันก็มีความสุขได้แล้วถ้าเราทำแล้วอย่างเต็มที่แล้วทำแล้วอย่างไม่ไปเบียดเบียนใคร นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะว่าการเป็น Happy Trader เนี่ยนะครับมันต้องอาศัยตรงจุดนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ก็ขออนุญาตจบนะครับในหัวข้อวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีตอน3ต่อ Happy Trader จะมาสรุปให้ฟังว่าแต่ละข้อเนี่ยเราจะวางแผนยังไงที่จะทำให้ตัวเราเป็นเทรดเดอร์ที่มีความสุขและอยู่ในตลาดได้อย่างสนุกแล้วก็มีความสุขไม่มีความทุกข์นะครับ ขออนุญาตจบไว้วันนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ